วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้สูตร summation นะครับผมซึ่งมันจะมีการใช้ตัวแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเราในการที่จะใช้ตัว summation ให้มันรวดเร็วในการทำ report นะครับผมโดยผมจะใช้ข้อมูลในตารางนี้นะครับผมซึ่งเป็นปริมาณการบริโภคข้าวเหนียวของภาคเหนือประจำปี 2567 นะครับของจังหวัดภาคเหนือเนาะก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่านตากนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือน ธันวาคมของปีที่แล้วนะครับผมส่วนตัวเลขพวกนี้ครับมันก็จะเป็น ตัวปริมาณข้าวเหนียว หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับผม โดยปกติแล้วการทำสูตร summation นะครับ เพื่อหาค่ายอดรวมของการบริโภคของ ทั้งหมดทุกๆจังหวัดเนี่ยครับของเดือนมกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยครับ มันจะมี3วิธีที่คนทั่วไปใช้เนาะนะครับผมเริ่มเลยวิธีที่1ก็จะใช้ตัว sum นะครับก็จะกดเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า sum แล้วกดแท็บนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปคุมช่วงข้อมูลนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ C4 นะครับ C5 C6 C7 C8 C9 C10 C11 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กด enter ไปเลยนะครับพอกด enter ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า มันรวมของ เดือนมกราเนี่ยของ เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่านตากนะครับก็จะเป็นยอดทั้งหมดเนี่ย 54,778 กิโลกรัมนะครับผมทีนี้วิธีการทำถัดไปก็คือลากไปทางขวาอันนี้ก็จะได้ยอดรวมนะครับที่เป็นตัว summation นะครับผมมาดูวิธีที่2นะครับวิธีที่2ก็จะใช้ตัว auto sum นะครับอยู่บน toolbar ด้านบนเนาะก็จะกดตัว auto sum ปุ๊บตัว Excel เนี่ยมันก็ฉลาดนะครับมันก็จะไป ดูช่วงข้อมูลแล้วมันก็จะกำหนดช่วงข้อมูลซึ่งตรงนี้เราสามารถแก้ได้ในกรณีที่มันไม่ถูกนะครับเราก็สามารถที่จะ คุมลงมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเราก็กด enter นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะลากไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับก็ได้ยอดรวม เหมือนกันนะครับทีนี้ มันมีอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่3นะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายเราไม่ต้องใช้เมาส์นะเราไม่ต้องใช้เมาส์นะครับเราใช้แป้นคีย์บอร์ดนะครับเราก็จะคุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ คุมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ตรงคุมถึงเซลล์ที่เราจะ ทำเป็นยอดรวมของมันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรากด alternate กดเครื่องหมายบวก กดเท่ากับนะครับ ยอดรวมมันก็จะมาเห็นไหมครับ ง่ายกว่าเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำ report อยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะ ใช้วิธีการที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมก็คือเราต้องกด alternate นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะทำให้เราทำข้อมูลตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะครับผมเพื่อนๆที่เป็นข้าราชการนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะทำ report ตรงนี้ได้เร็วขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันจะตามมาก็คือผมคิดว่า ขั้นของเพื่อนๆ C ของเพื่อนๆเนี่ยคงจะพุ่งพุ่งพรวดไปถึง C9 C10 C11 ไหมไม่แน่ใจ C9 น่าจะสูงสุดนะครับแล้วก็ขึ้นอธิบดีไม่ต้องไปเลียแข้งเลียขาพวกสสนะครับ เพื่อที่ให้ตัวเองได้ตำแหน่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานเอกชนเนี่ย คิดว่า คนที่ทำงานภาคเอกชนนะครับ จะทราบว่าเวลาที่นายสั่งงานเนี่ยนายก็จะบอกว่า อ่ะทำตรงนี้ให้พี่หน่อยนะ พี่ต้องการข้อมูลเนี่ยก่อน 10 โมงก่อน 8 โมงก่อน 9 โมงหรือสั่งตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เช้าพี่ต้องการข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำเสนอนายเข้าที่ประชุมเนี่ยเข้าที่ประชุมเพื่อเสนอนายเนี่ย ช่วง 9 โมงมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำข้อมูลตรงนี้ได้รวดเร็วแบบนี้เรารู้วิธีลัดเนี่ยมันก็จะทำให้งานของเราง่ายขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะ support นายได้ เร็วขึ้น ซึ่งก็ เงินเดือนก็น่าจะพุ่งพรวดเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะ เข้าสู่การเรียน Excel ขั้น Advanced นะครับผมซึ่งการสอนตรงนี้ของผมเนี่ยอันเนี้ย การใช้ตัว summation หรือการหาผลรวมเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ Advanced ก็สามารถกด Subscribe แล้วก็หรือสมัครเป็นสมาชิกของ Facebook แล้วก็ผมจะสอนตัวต่อตัวครับ